ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะวันนี้ คิดว่าเป็นภัยที่น่ากลัวกว่าที่ทุกท่านคิด เรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าภัยตัวนี้ ไม่อยากพูดเลยค่ะ เนื้อหาเยอะมาก มันน่ากลัวจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอวันนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ เป็นภัยที่ทุกคนอาจจะมองข้ามนะคะ แล้วก็อาจจะเช็คอาการตัวเองค่อนข้างยาก แต่วันนี้จะนำเสนอเนื้อหาอย่างละเอียดเลยนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้รู้ ถึงภัยเงียบตัวนี้กันนะคะ ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ เป็นภาวะที่น่ากลัว แล้วก็เราจะพิชิตยังไงดีนะคะ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้เนื้อหาตัวนี้จะแน่นนิดนึงนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ ก็คือภาวะที่คลื่นไฟฟ้าหัวใจทำงานผิดปกติ หรือเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในห้องหัวใจนะ ปกตินะคะ การส่งบีบตัวของหัวใจแล้วก็ส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆนี่เกิดขึ้นนะคะ จากการสั่งการของ คลื่นสมองแล้วก็คลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ ส่งผลให้หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะ ถ้าเกิดลัดวงจรเกิดขึ้น อาจจะเร็วเกินไปหรือช้าเกินไป ทำให้การสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ทั่วร่างกายไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยพบ พบมากเลยนะคะ ในผู้สูงอายุและคนที่มีปัญหาโรคหัวใจ หรือผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากนะคะ และอาจส่งผลให้ผู้ป่วยมีภาวะเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลว หรือหลอดเลือดสมองอุดตันเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ คือมันจะเป็นโซ่ ดูแลแล้วก็เชื่อมโยงต่อๆกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราจึง เราจึงจะต้องเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับโรคภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ เพื่อเราจะได้เตรียมรับมือนะคะ แล้วก็ป้องกันตนเองได้อย่างรู้ทันนะคะ อาการเนี่ยจะมีเริ่มต้นนะคะ ก็จะมีภาวะใจสั่นทั้งขณะพักหรือหลังมีกิจกรรม หอบเหนื่อยง่าย เจ็บแน่นหน้าอก แล้วก็อาจจะมีอาการหน้ามืดอ่อนเพลียไม่มีแรงหมดหมดสติได้นะคะ ในบางรายอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนของโรคนะคะ เช่นเส้นเลือดในสมองอุดตันนะคะ ภาวะหัวใจล้มเหลว อันนี้เป็นความน่ากลัวนะคะ คราวนี้เรามาเรียนรู้นะคะว่าลักษณะของการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายเนี่ย โดยการเต้นของหัวใจเนี่ยจะถูกกระตุ้นโดยเครื่องกระตุ้นหัวใจตามธรรมชาติที่เขาเรียกว่าไซนัสโนดนะคะ ที่จะอยู่บริเวณห้องบนด้านขวา มีหน้าที่สร้างกระแสไฟฟ้าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเต้นของหัวใจ กระแสไฟฟ้าจะเดินทางไปยังห้องหัวใจห้องบนเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อหัวใจให้สูบฉีดเลือดนะคะ บีบปุ๊บปุ๊บ นะคะ เข้าไปในหัวใจ จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะเดินทางต่อไปยังสถานีส่งสัญญาณที่เรียกว่า อาร์ ที Atrioventricular node นะคะ Atrioventricular node เนี่ยก่อนส่งกระแสไฟฟ้าไปยังหัวใจห้องล่างเนี่ยจะทำหน้าที่นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการบีบตัวจากบนไปล่างอย่างสม่ำเสมอก็คือบีบไล่ลงจากบนลงล่างนะคะ และสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายนี้เป็นลักษณะการส่งกระแสไฟฟ้านะคะที่กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจจากห้องบนลงห้องล่างแล้วถึงสูบฉีดไปเลี้ยงอวัยวะทั่วร่างกายนะคะอาการของหัวใจเต้นผิดปกตินะคะ ก็คือเมื่อกี้ก็เกริ่นไปแล้วนะคะคราวนี้เราก็มาดูนะคะอาจจะมีความแตกต่างขึ้นอยู่กับประเภทและความรุนแรงของของลักษณะความผิดปกติของการเต้นของหัวใจนะคะบางรายที่สังเกตได้คือเจ็บใจสั่นเจ็บหน้าอกหายใจหอบวิงเวียนศีรษะเหงื่อออกมากหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมแล้วก็หมดสติแต่จะแยกเป็นการเต้นเร็วกว่าปกติก็คือมากกว่าหนึ่งร้อยครั้งต่อนาทีและเต้นช้ากว่าปกติก็มีปัญหานะคะน้อยกว่าหกสิบครั้งต่อนาทีนะคะอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจของเรานะคะสาเหตุของหัวใจเต้นผิดจังหวะเกิดอาจเกิดจากหลายปัจจัยเช่นเกี่ยวกับโรคหัวใจเองนะคะอาจจะเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดลิ้นหัวใจรั่วผนังหัวใจหนาผิดปกติหลอดเลือดหัวใจตีบหัวใจวาย แผลเป็นที่เนื้อเยื่อหัวใจจากภาวะหัวใจวายในอดีตคือมีรอยโรคเก่าอยู่แล้ว นะคะก็จะทำให้เกิดภาวะที่เป็นหนักขึ้นรวมถึงการผ่าตัดหัวใจด้วยนะคะ ส่วนนะคะปัจจัยจากความดันโลหิตสูงจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและทำให้ผนังของหัวใจห้องล่างด้านซ้ายเนี่ยหนาขึ้น นะคะเพราะว่าต้องรับแรงดันเลือดที่สูงนั่นเองนะคะจึงทำให้ผนังของหัวใจค่อยๆหนาขึ้นหนาขึ้นโดยเฉพาะด้านล่างห้องล่างซ้ายนะคะ ต่อมานะคะ ปัญหาจากการทำงานของต่อมไทรอยด์เช่นในกลุ่มที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษอาจจะเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์นะคะหรือกลุ่มไทรอยด์ต่ำก็คือไฮโปไทรอยด์นะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้จะมีอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ย เร็วนะคะ โรคเบาหวานค่ะโรคเบาหวานชนิดที่ไม่สามารถควบคุมได้ส่งผลให้ความดันโลหิตค่อนข้างสูงแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนั่นเองนะคะ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับคือปกติคนเราเนี่ยเวลาหลับจะมีการหลับแล้วก็ยังหายใจอยู่แต่ในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับสัญญาณประสาทในสมองอาจจะมีการหยุดหายใจขณะหลับได้ทำให้อัตราการหายใจไม่ปกติ เสี่ยงต่อภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเลยนะคะในกลุ่มนี้ ต่อมาเกลือแร่ในเลือดไม่สมดุลค่ะ เขาเรียก electrolyte imbalance นะคะ อิเล็กโทรไลต์ในเลือดได้แก่โพแทสเซียม โซเดียม แคลเซียม แมงกานีสนะคะ มีหน้าที่กระตุ้นและเป็นสื่อให้กระแสไฟฟ้าในหัวใจนะคะทำงานตามปกติ แต่หากระดับของเกลือแร่ในเลือดเนี่ยสูงหรือต่ำจะส่งผลต่อการทำงานของกระแสไฟฟ้าในหัวใจและทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้นะคะ ถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ส่งผลแน่นอนต่อกระแสไฟฟ้าในหัวใจ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะไปอีกนะคะ การสูบบุหรี่ก็ใช่นะคะ การใช้สารเสพติดทุกประเภท การดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนนะคะ จะไปกระตุ้นการทำงานของหัวใจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ค่ะ การใช้ยาบางชนิด เช่น ยาแก้หวัด ยาแก้ไอนะคะที่มีส่วนผสมที่ไปกระตุ้นการทำงานของหัวใจนะคะ กลุ่มยาต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวัง ในผู้ป่วยที่อายุหรือในผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ทั้งสองกรณีเนี่ย เสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสูงอายุ แล้วยังมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ดังนั้นการรับประทานยาที่ส่งผลข้างเคียงต่อการทำงานของการเต้นของหัวใจเป็นประจำเนี่ย เราจะต้องเรียนรู้นะคะ ว่ามียาตัวไหนที่ทำให้การเต้นของหัวใจเนี่ยบีบตัวเร็วแรงขึ้นนะคะ คราวนี้มาถึงการวินิจฉัยอาการหัวใจเต้นผิดปกติของแพทย์นะคะ หรือผิดจังหวะนั่นเองนะคะ แพทย์เนี่ยจะต้องมีการประเมินโดยการตรวจร่างกายนะคะ ซักประวัตินะคะ แล้วก็ตรวจสอบจังหวะการเต้นของหัวใจเบื้องต้น เพื่อหาปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ เช่นนะคะ โรคหัวใจ ปัญหาการทำงานของต่อมไทรอยด์นะคะ ก็มีการเจาะเลือดตรวจเช็คดู แล้วก็แพทย์ก็มีแนวโน้มวินิจฉัยดังต่อไปนี้นะคะ การเก็บข้อมูลเหล่านี้สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็เร็วที่สุดนะคะ ในการวินิจฉัยภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ อันนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าเป็นจากห้องไหนนะคะ ห้องบนห้องล่างนะคะ ห้องซ้ายห้องขวาบอกได้หมดนะคะ แพทย์จะติดตั้งอุปกรณ์ที่บริเวณหน้าอกนะคะ แล้วก็หนีบแขนหนีบขาเพื่อตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจและจังหวะการเต้นของหัวใจอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ พอได้เส้นกราฟออกมาก็จะมีการอ่านนะคะ เพื่อจะบันทึกผลนะคะว่าเป็นอย่างไรวิเคราะห์ผลออกมานะคะ การตรวจและบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจโดยใช้ Holter Monitor นะคะ Holter Monitor เนี่ยเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงในการทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ ก็คือเก็บนานขึ้นนะคะ หรือเขาเรียกว่า Event Monitor นะคะ เป็นการบันทึกคลื่นไฟฟ้าในระหว่างทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็มีการสวมใส่อุปกรณ์นะคะ กรณีนี้นะคะ ผู้ป่วยที่มีอาการบ่อยๆ จึงจะต้องตรวจแบบนี้นะคะ แล้วก็ผู้ป่วยบางคนนะคะที่อาจจะกดปุ่มช่วงจังหวะที่หัวใจเต้นผิดจังหวะเพื่อบันทึกเป็นพิเศษก็ได้นะคะ เพื่อจะได้ตรวจความผิดปกติของการเต้นของหัวใจนะคะ การตรวจเลือดนะคะ การตรวจเลือดเนี่ยเพื่อเช็คอะไรบ้างก็เช็คระดับสารสาร ในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมในเลือดฮอร์โมนไทรอยด์เป็นต้นนะคะ เพราะว่าถ้ามีระดับผิดปกติก็เสี่ยงต่อภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้นะคะ ในกลุ่มโพแทสเซียมกับไทรอยด์นะคะ การตรวจสมรรถภาพทางหัวใจในขณะที่ออกกำลังกาย หรือที่เรียกว่า exercise stress test นั่นเองนะคะ เพื่อตรวจการทำงานของหัวใจในขณะออกกำลังกาย ซึ่งแพทย์เนี่ย นะคะจะตรวจ พบอาการตอบสนองที่ผิดปกติในกลุ่มที่คนไข้เนี่ยมีปัญหานะคะ ก็คือจะต้องหายใจลำบาก มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก การเต้นหัวใจผิดปกติ นะคะ การเปลี่ยนแปลงของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็วินิจฉัยดูภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดขณะออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ การตรวจระบบการนำไฟฟ้าภายในหัวใจนะคะ ตัวนี้จะติดตั้งสายสวนเขาเรียก catheter นะคะ บริเวณหลอดเลือดที่มุ่งสู่หัวใจเพื่อตรวจบันทึกการทำงานของกระแสไฟฟ้าหัวใจ และก็หาสาเหตุของความผิดปกติที่ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะนั่นเองนะคะ การเอ็กซเรย์ทรวงอกจะทำให้ทราบถึงความผิดปกติของหัวใจได้ว่ามีหัวใจโตไหมนะคะ การตรวจหัวใจด้วยเสียงคลื่นเสียงนะคะ สะท้อนความถี่สูงนะคะ แพทย์จะใช้อุปกรณ์ที่คล้ายอัลตราซาวด์ตรวจบริเวณหน้าอกและใช้เสียงสะท้อนความถี่สูงเนี่ยเพื่อจำลองภาพ ขนาด นะคะของการทำงานของหัวใจนะคะของแต่ละห้องว่ามีความหนาของผนังหัวใจขนาดไหนนะคะ อันนี้สะท้อนแล้วก็เห็นได้หมดนะคะ ตรวจจับได้หมด การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ แบบพกพาชนิดฝังฝังลงไปเลยนะคะ ฝังลูปลงไปเลย โดยติดตั้งอุปกรณ์ลงไปใต้ผิวหนังบริเวณหน้าอกเพื่อตรวจจับการเต้นของหัวใจนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้เราทราบละเอียดแล้วก็ลึกขึ้นนะคะ ภาวะการเต้นของหัวใจมีกี่แบบ มีหลายแบบนะคะ มีหลายประเภทดังนี้นะคะ กลุ่มแรกนะคะ atrial fibrillation นะคะ fibrillation ก็คือหัวใจจะเต้นไม่เป็นจังหวะ แล้วก็เร็วผิดปกตินะคะ เร็วเนี่ยเป็นฟันปลาเลยนะคะ เป็นสาเหตุให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมอง ซึ่งเป็นรูปแบบที่พบได้มาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก ผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกิน แล้วก็ผู้ที่มีโรคหัวใจนะคะ ก็คือจะเป็น atrial fibrillation นะคะ ก็คือเป็นฟันปลาเร็วๆนะคะ supraventricular นะคะ tachycardia ก็คืออัตราการเต้นของหัวใจเร็วผิดปกติมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอุบัติการหรือแบบที่สองนะคะ คราวนี้มา bradycardia ก็คืออัตราการเต้นของใจช้ากว่า หกสิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ Heart block ก็คือหัวใจจะเต้นช้าผิดปกติ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตค่ะ Heart block นะคะ ต่อมา ventricular fibrillation นะคะ ventricular หัวใจจะเต้นผิดจังหวะผิดปกติ แล้วก็ไม่เป็นจังหวะเลย อาจจะทำให้หมดสติไปเลยและเสียชีวิตได้นะคะ ในกลุ่มนี้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงที ซึ่งเป็นรูปแบบที่พบได้น้อยนะคะ กลุ่ม ventricular fibrillation เนี่ยนะคะ เป็นรูปแบบที่พบได้น้อยนะคะ แล้วก็มีอุบัติการเสียชีวิตทันทีเลยนะคะ ในปัจจุบันมีวิธีการป้องกันลิ่มเลือดนอกจากการใช้ยานะคะ โดยการใส่อุปกรณ์เข้าไปอุดบริเวณห้องหัวใจส่วนบนที่เป็นบริเวณที่เกิดลิ่มเลือดหัวใจบ่อยที่สุด ก็คือใส่อุปกรณ์เข้าไปบริเวณนั้นเลยนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยหัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็สัญญาณชีพไม่คงที่ เช่นอยู่ๆก็ความดันตกลงมา เมื่อมีอาการมากโดยที่ใช้ยาคุมไม่ได้ผลผู้ป่วยมาด้วยภาวะฉุกเฉินนะคะ เราจะใช้ไฟฟ้า reset สัญญาณใหม่นะคะ เขาเรียก cardioversion นะคะ ก็คือกระตุ้นปุ๊บใหม่เลยนะคะ ความรุนแรงของภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ อ้าว เราต้องรู้นะคะว่าในกรณีที่เป็นเรื้อรังหัวใจต้องทำงานหนัก แล้วก็เต้นเร็วอยู่ตลอดเวลา เมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่งหัวใจที่บีบตัวดีจะเริ่มบีบตัวไม่ดีทำให้เข้าสู่ภาวะหัวใจเนี่ยบีบตัวได้น้อย และเกิดภาวะน้ำท่วมปอดตามมาได้ ในกรณีที่เป็นมากจะทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอดเรื้อรัง และอาจเสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายได้นะคะ อันนี้ก็คือความรุนแรงของโรคที่เป็นอยู่ พอพอเป็นปุ๊บทำให้หัวใจทำงานหนัก เมื่อมันหนักเขาเหนื่อยเขาล้าเขาก็น็อกนะคะเขาก็หยุดปั๊มก็คือเสียชีวิตได้เลยนะคะคำแนะนำค่ะอ้าวมาแล้วนะคะ หัวใจสำคัญ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องโรคเราก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการป้องกันและดูแลนะคะ อันดับที่หนึ่งงดสูบบุหรี่ค่ะพบพบว่าภายในปีแรกที่งดสูบบุหรี่เนี่ยสามารถลดอัตราการเสี่ยงต่อภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือหลอดเลือดหัวใจตีบได้เลยนะคะ เพราะว่าการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุหนึ่งของการทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ โดยครึ่งหนึ่งของคนที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยถ้าสามารถงดสูบได้ถึงสองปีขึ้นไปเนี่ยจะมีการลดความเสี่ยงที่จะไม่เป็นนะคะ เหมือนคนปกติที่ไม่สูบเลยค่ะ ต่อมาก็คือการออกกำลังกายนะคะ โดยการวิ่งเหยาะๆ คือไม่ได้รุนแรงนะคะ ให้ออกกำลังกายแบบเบาๆ ในระยะเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ก็ดีมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงหรืองดกลุ่มชากาแฟเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เพราะว่าใน อาหารที่ดื่มกลุ่มนี้อาจจะมีตัวกระตุ้นกล้ามเนื้อหัวใจมากเกินไปนั่นเอง หรือมีไขมันตัวไม่ดีไปทำลายนะคะ ไขมันทรานนะคะ ไปทำลายการแข็งตัวของ หลอดเลือดนะคะ แล้วก็ไปทำลายความยืดหยุ่นของหลอดเลือด แล้วก็ไปทำให้ หลอดเลือดเนี่ยเริ่มมีไขมันหรือแคลเซียมหรือหินปูนเกาะนะคะ การหลีกเลี่ยงจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆรวมถึงการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เมื่อพบว่ามีความผิดปกติ ควรรีบมาพบแพทย์ก็จะช่วยให้ห่างไกลจากโรคนี้ได้นะคะ แสดงว่าอาหารต้องมีประโยชน์นะคะ เมื่อกี้ อี พี ยี่สิบสี่ นำเสนอไปแล้วนะคะ ว่าอาหารดีมีประโยชน์มีเยอะแยะ นะคะ ตั้ง ยี่สิบ อย่างที่ช่วยปรับหลอดเลือด แล้วก็ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติเริ่มดีขึ้นนะคะ ต่อมาการรักษาหัวใจเต้นผิดจังหวะ แพทย์เนี่ยจะพิจารณาตามอาการนะคะ ตามสาเหตุ ตามตำแหน่ง แล้วก็ความรุนแรงของภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ พอแพทย์พิจารณาแล้วก็จะดำเนินการรักษานะคะ ถ้าการรักษาผู้ป่วยที่มีการเต้นของหัวใจช้าผิดปกติ ก็จะมีการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจที่ติดตั้งเข้าไป ในบริเวณร่างกายบริเวณกระดูกไหปลาร้านะคะ ใช้สายไฟต่อจากเครื่องนะคะ ผ่านหลอดเลือดเข้าสู่หัวใจ เพื่อควบคุมและกระตุ้นให้หัวใจเต้นตามอัตราที่กำหนด นะคะ เหมือนเป็นการ spark ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตามกำหนดนะคะ การรักษาผู้ป่วยที่มีการเต้นของหัวใจเร็วผิดปกติ ก็ทำได้หลายวิธี ก็มีการกระตุ้นเวกัสนะคะ เวกัสก็คือจุดที่กระตุ้นการทำงานของระบบประสาท นะคะ แล้วก็การทำงานของหัวใจเป็นสาเหตุให้หัวใจเต้นช้าลงนะคะ แต่การกระตุ้นเวกัสเนี่ยอาจไม่สามารถใช้รักษาในผู้ป่วยที่เต้นเร็วผิดจังหวะได้ทุกประเภทนะคะ ก็จะรักษาได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ช่วยทั้งหมดนะคะ กลุ่มเวกัสเนี่ย นะคะ และการใช้ยาคุมจังหวะของหัวใจนะคะ ถึงแม้จะไม่ช่วยหายขาด แต่ก็ช่วยลดความถี่แล้วก็ความรุนแรงของอาการได้โดยพบว่าหัวใจที่เต้นผิดจังหวะหลายประเภทเนี่ยตอบสนองดีต่อการใช้ยา โดยแพทย์เนี่ยอาจจะสั่งยารักษาหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะสำหรับผู้ป่วยหัวใจเต้นผิดจังหวะ เพื่อควบคุมหรือฟื้นฟูการเต้นของหัวใจให้อยู่ในจังหวะที่ปกติ ผู้ป่วยควรรับประทานยาตามคำสั่งแพทย์อย่างเคร่งครัด เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแทรกซ้อน และแพทย์อาจต้องสั่งยาต้านการแข็งตัวของเลือด เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยให้เป็นแบบ atrial นะคะ fibrillation นะคะ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดและลดโรคหลอดเลือดในสมองนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้นะคะเขาก็จะให้ยาเพื่อลดการเต้นผิดจังหวะนะคะ การช็อตหัวใจ ใช้ในกรณีที่หัวใจเต้นเร็วเกินไปแล้วก็หมดสติไปแล้ว โดยแพทย์จะใช้กระแสไฟฟ้าจากเครื่องส่งภายนอกร่างกาย ซึ่งมีลักษณะเป็นแผ่นแปะที่หน้าอกของผู้ป่วยเพื่อปรับจังหวะการเต้นของหัวใจใหม่นะคะ เหมือนการจูนใหม่นั่นเองนะคะ การใช้สายสวนเพื่อจี้กล้ามเนื้อหัวใจที่นำไฟฟ้าผิดปกติ วิธีนี้เป็นการรักษาที่ต้นเหตุเลยนะคะ ก็คือช่วยให้ภาวะหัวใจที่เต้นผิดจังหวะหายขาดได้ โดยวิธีการนี้เป็นวิธีการที่รักษาต่อเนื่องนะคะ จากการตรวจระบบนำไฟฟ้าภายในหัวใจ เมื่อสอดสายสวนเข้าไปยังตำแหน่งที่เชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุของความผิดปกติ แพทย์ก็จะปล่อยคลื่นวิทยุความถี่สูงเป็นจุดเล็กๆนะคะ ส่งไปเพื่อทำลายเนื้อเยื่อหัวใจที่มีสาเหตุของหัวใจเต้นผิดจังหวะนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการสวนจี้กล้ามเนื้อหัวใจนะคะ ต่อมาเป็นการฝังเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจค่ะ เมื่อหัวใจเต้นช้านะคะ เครื่องนี้จะทำหน้าที่กระตุ้นหัวใจทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น เครื่องมือจะปล่อยพลังงานไฟฟ้าในระดับที่เหมาะสมเพื่อกระตุ้นหัวใจกลับมาเต้นปกติทันทีเมื่อมีปัญหาเต้นช้า มักใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีความเสี่ยงหัวใจห้องล่างเต้นผิดปกตินะคะ เป็นแบบ ventricular fibrillation ซึ่งตัวนี้เป็นอันตรายที่สุด แต่ก็ดีตรงที่ว่าไม่ค่อยมีใครเกิดอุบัติการณ์ตัวนี้มากนักนะคะ เหมือนที่บอกไปแล้วนะคะ การผ่าตัดก็คือทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการปกป้องนะคะ คนไข้ โดยมีการผ่าตัดนะคะ เมซี่นะคะ procedure ที่เนื้อเยื่อหัวใจด้านบนนะคะ ห้องบนให้เกิดแผลเป็น เพื่อควบคุมจังหวะและอัตราการเต้นของหัวใจ และก็มีการผ่าตัดทำทางเบี่ยงนะคะ หลอดเลือดหัวใจหรือการทำบายพาสหัวใจในผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจตีบรุนแรงนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มการผ่าตัด คราวนี้มาดูภาวะแทรกซ้อนของหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ ผู้ที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะอาจมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ เช่นหลอดเลือดสมอง เมื่อเกิดอาการใจสั่น หัวใจจะทำงานและสูบฉีดเลือดได้ไม่เต็มที่ ทำให้เกิดลิ่มเลือดค่ะ ลิ่มเลือดอาจเดินทางจากหัวใจไปสู่สมอง ส่งผลต่อระบบไหลเวียนเลือด และเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ในที่สุด ต่อมาเป็นภาวะหัวใจล้มเหลว การเต้นหัวใจที่ช้าหรือเร็วกว่าปกติ ทำให้หัวใจทำงาน แล้วก็สูบฉีดเลือดได้ไม่เต็มที่ หากเกิดเป็นเวลานานๆ และส่งผลให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตได้นะคะ อ้าว น่ากลัวนะคะเนี่ย ดังนั้นนะคะ เราเรียนรู้เรื่องภาวะแทรกซ้อนไปแล้ว เรามาดูเรื่องการป้องกันภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะบางประเภทป้องกันได้แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ ทำให้หัวใจแข็งแรงได้นะคะ มากขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจได้ เพียงปฏิบัติดังนี้ อันที่หนึ่ง อ่า วนกลับมา อี พี ยี่สิบสี่ อีกแล้วนะคะ รับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงหัวใจ โอ้หมอนำเสนอไปตั้งยี่สิบรายการนะคะ ไปย้อนดูกันได้นะคะ เช่นปลาแซลมอน ผักผลไม้ถั่วและธัญพืชออกกำลังกาย แล้วก็ทำกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็ช่วยทำกิจกรรมที่คลายความเครียดนะคะ กลุ่มนี้ก็ช่วยดีแหละ ทำให้เกิดการหลั่งสารแห่งความสุขออกมา เราก็จะทำให้หัวใจเราไม่เต้นเร็ว ไม่เต้นแรง ไม่เหนื่อยง่ายนะคะ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้สารเสพติด การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก็ควรหลีกเลี่ยงแล้วก็ต้องควบคุมนิดนึงนะคะ คราวนี้ควบคุมระดับความดันโลหิตและระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในระดับปกติ เพราะว่าถ้าระดับคอเลสเตอรอลเยอะเลือดก็จะหนืดนะคะ ก็จะทำให้หัวใจเนี่ยบีบตัวผิดจังหวะอีกนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือท่านจะต้องอ่านสลากยาให้เป็น เพราะว่าสลากยาบางประเภทเนี่ยอย่างกลุ่มยาแก้ไอหรือยาแก้หวัดมีส่วนผสมของยาที่ไปกระตุ้นบีบตัวให้หัวใจเต้นเร็วแรงขึ้นได้นะคะ ต้องระวังนะคะ เพราะว่าบางคนได้ยากระตุ้นไปแล้วพอได้ยาแก้ไอหรือยาแก้หวัดปีไปเพิ่มเข้าไปอีกทำให้หัวใจพริ้วนะคะ ก็เกิดภาวะเหนื่อยง่ายนั่นเองนะคะ การตรวจสุขภาพและไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ อันนี้น่ารักที่สุดนะคะ ถ้าได้ทานยาแล้วก็ต้องหมั่นเช็คร่างกายนะคะ ร่างกายของคนเราก็เหมือนเครื่องจักรนะคะ ทำงานไปเมื่อยเหนื่อยก็ต้องพัก แต่เราไม่ แต่อวัยวะที่พักไม่ได้เลยก็คือหัวใจนะคะ ดังนั้นเราต้องบริหารจัดการให้หัวใจเนี่ยเต้นดีแล้วก็สม่ำเสมอและมีศักยภาพสูงสุด สามารถสูบฉีดโลหิตบีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกายได้นะคะ ถามว่าทำไมวันนี้หมอปอต้องนำเสนอเรื่องภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ เพราะว่าหมอปอก็เป็นค่ะนะคะ หมอปอเป็นคนที่หัวใจเต้นเร็วมาก แต่พอไปตรวจคอเลสเตอรอลตรวจหลอดเลือดดีหมดเลย แต่หัวใจเราเนี่ยเต้นเร็วผิดจังหวะ ซึ่งถามว่ามีผลข้างเคียงไหม ต่อไปภายภาคหน้ามีค่ะ เราถึงต้องพยายามปกป้องตนเองนะคะ ไม่ให้ปัญหาเกิดมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ การทำความเข้าใจกับร่างกายตนเองเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้แล้วเราก็ต้องเลือกบริโภคอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ เหมือนที่บอกว่าสุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องขวนขวายหาเอาสิ่งดีๆมาปกป้องตัวเองนะคะ หมอปอก็อยากฝากนะคะ Facebook นะคะ ติดตามหมอได้ที่ดรวริศลา YouTube ก็ Hug Health and Herb นะคะ ไลน์ แอด สแกนได้เลยนะคะ เข้าไปติดตามกันนะคะ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ วันนี้นะคะ เยอะยาวตั้งแต่ทำคลิปมา เรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยน่าจะเยอะที่สุด เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเป็นกันเยอะค่ะ แล้วก็อุบัติการสำคัญนะคะ ก็คือเกิดจาก ร่างกายของเราไม่พอ เขาเรียกว่าเป็นกับสรีระของเรา อาจจะเป็นจากอาหารก็ได้ นะคะ หรืออาจจะเป็นจากภาวะของพฤติกรรมความเครียดด้านอารมณ์ของเราก็ได้ ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งที่ต้องฝากทุกท่านไว้ ใส่ใจกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ห่วงใยดูแลคนที่รักนะคะ ลองถามลองเช็คดูนะคะ หมอปอก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านอีกคนนึงนะคะ คือทุกท่าน มาคุยมาปรึกษาหมอได้นะคะ ก็ทักทายกันมาเนาะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าใช่ น่าจะเป็นสะพานบุญบอกต่อเพื่อนเพื่อนได้ก็ฝากกดแชร์ ส่งต่อสะพานบุญแห่งความรู้ตัวนี้ให้คนอื่น เพื่อให้เกิดอานิสงส์ทำให้ทุกท่านนะคะ ยิ่งสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้มีความสุขกันมากๆ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ